เค เค โคง
คนจะมันตายตรงนี้ยังไม่มีศพวะ
ไม่รู้
เนี่ยเนี่ยแบบวิวเนี่ยวะ
หลั่นล่าหลั่นล่า
ฟังฟังนี่ฟังนี่ฟังที่ผมอยู่อะเด็กเดียว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจอยังเยอะ
แต่ด้านนอน
วัยรุ่น F F
นอนนะ
บอกแล้ว
ไอ้นี่แหละไอ้ไอ้ลีลีนี่เลยโยน นอนเลยถ้ามันปบมือไม่รู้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 
เจ็บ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 มันทุกพกไปเจ็บ
ไม่อยากส่งงาน
โอ้ยข้างนอกเนี่ยมันปืนมันเลยนี่หว่าเฮีย
เฮ้ยมันโดนพกผมยิงไปเจ็บแล้วชั้นสามอ่ะ
ผมขนปืนมันเข้าข้างในก่อน
เดี๋ยวผมสั่งงานมันเองครับ
เลย
แบบหลั่นล่าหลั่นล่า
ลัน
เดี๋ยว
ทำไมนี้ไปไหนเลย
ล่าลันล่า
เดี๋ยวผมจะเกเคนครับ ถก sniper ให้
ติดตัวด้วย
ออกสไนเปอร์
ในแกนยิ้มปืนกันบอกอะ
ปืนเลย
อะไรก็ได้ตอนไหนก็ได้หยิบมาเลยบอกไหนก็ได้ ให้บอกไหนเอาบอกเดียวป่ะ บอกนี้มีกระสุนยี่บอกนัดอ่าโอเคนี่ ไป
สิบสิบกว่านัดก็ฆ่าคนได้แล้ว
แตก
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรโก้ไอ้สัส
แตกอะไรยังไม่รู้
เอ้ยไอ้เหี้ยยิงจนปืนคัดอ่ะ ตายแล้วตายแล้ว
นี่ไฮไลท์เลยเนี่ย
เสียงมันมาอะมันมาสุดจอมันหรือมันบังคับมา มัน
โอ้ เอ็ม เก้าสิบเก้าเมตร
มันก็ยิง
ผมยิงซอมบี้จัมเบอร์ยิงเล่นโอ้ยโอ้ยซอมบี้ตีตายนะเนี่ย โอ้ย โอ้ยซอมบี้เวนนี่ โอ้คัดแต่ลาว
เอ็มเก้าพี่ก็ตึงโคตร
มันถามอ่ะ
<laughs>
ให้ผมฟาร์มไก่ควงดีๆไม่ได้เหรอ
ไหน
ใครถาม
แต่ที่ยิงกับตันเออกับตันไปเมื่อกี้
มันพูดเหรอ
อ๋อ
ไหนมันพูดตอนไหนอะ
ไม่ตัวทีอะนะ
อ๋อมันไปล็อกข้างข้างหลัง
กองเว้ย
เฮ้ย
เลยไอ้
มัน
ใครไม่
เหี้ยเจ็ด
เลยไปโดนพี่ก้องแล้วค่อย
ใครยิง
ร้อยเมตร
มายิงไอ้เนแกนเลยพี่ทั้งที่เนแกนอยู่ตรงหน้ามันอ่ะ
วันทองยิงอะไรเปล่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยลมปูนคนอยู่เต็มเลย
ใช่ไงพี่โปอยู่ไม่ต้องไปเล่นแล้ว
ใช่ไงพี่ โปอยู่พี่
ไม่ไม่ไม่ ไอไอนี่นี่เดี๋ยวนะเล่นเล่นไปเล่นไป
เอา
มีใครอยู่ลงปูนไหมทีมเราอ่ะ
ลาเวน เล่นเล่นลงปูนไปเลยลาเวนมันบอกว่ามันดูอยู่
ดูอยู่เหี้ยอะไรมึงมึงก็เห็นว่าคาตาไอ้เหี้ย
มันบอก ไม่ใช่มัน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 เห็นแล้วมันเห็นแล้วมันจะเก็บหลักฐานให้ให้ชัวร์ไงฮะ
ไม่ไม่มันจะอัพคลิปไปให้เดฟเพราะว่าเดฟจะแบนรหัสมัน
แต่ช็อต ใช่ใช่
แบนไอพี
มันจะได้แบนไอพีไง
เออมันไอ้
เล่นไปเล่นไป
มันมันไม่ได้แบนแค่ในเซิร์ฟนะแต่ถ้าไปจะแบนแบนไอพีมันส่งให้หมดไงส่งคลิปให้ดูด้วย
ไอ้สัตว์มึงเตรียมตัวซื้อคอมใหม่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย นะปึ๊ก
เฮ้ยซิกแมนมาซิกแมนมาซิกแมนมา
เกมใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสียสละผมนอนอยู่ในบ้านดูที่จะแตกอีกไหม
เออเดี๋ยวผมเดี๋ยวไปล่ออีกเดี๋ยวผมไปล่ออีก
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยไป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 ลองยืนอยู่เดิมดิ้
อุ้ยไอ้เหี้ยเอ ยสัตว์
เออแล้วแล้วล่อให้มันเถอะ ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ยแอดมินยังไงก็รู้เล่นปกติไปแล้วแหละ
ไม่ไม่ตอนแรกกับผมว่ามันเล่นแบบโปรแค่มองเห็นเว้ยแต่แบบเหมือนแบบมันกะว่าตัวเองจะตายแล้วมันก็เลยเปิดโปรล็อกเว้ย
ให้พี่ไว้ ใครมาตั้งกำแพงแถวเนี้ยเนี่ยพี่ไว้ข้างๆบ้านเราอ่ะ
กำแพงหนึ่งป่ะ
ใช่
แต่กำแพงหนึ่งแตกใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อนั่นมันบ้านคนอื่นแตกไปนานแล้ว
อ๋อ มีกล่องด้วยแหละกล่องยี่สิบเอ็ดโลยี่สิบแปดโล
เออเห็นแล้วมีสองสองกล้องสองกล้องหรือสามกล้องอะไรกล้องกลาง ตอนแรกตอนแรกมีห้ากล่อง
โคตรรั่วไอ้เหี้ยกูก็งงเอ้าโปรลงกูก็งงฮะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยอะไรวะกูยิงกูกำลังเก็บศพมันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาเร็วเนี่ยผมยิงมันกับพกเลยเนี่ย
แป๊บนึงพี่ผมเพิ่งกลับไม่คิดการไกลแต่พี่แต่ถ้าแต่ถ้ามันโดนแบนหมดตีปุ๊บเราเราเว้นมันล้มหมดเลยอ่ะ
<laughs> การชั่วร้าย
ไม่ไม่น่าลบนะ
กันของเราแล้วกัน
ถ้ามึงไม่เปิดโปรนะมึงได้อยู่โย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่บูมพี่บูมมามาที่ผมมาที่ผมเนี่ยเดี๋ยวมันมากัน
มรดกตกทอดอ่ะ ลาเวนเลย
ผมสร้างเตียงแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยแป๊บนึง
ผม
เฮ้ยผมอยู่บ้านดีกว่าพี่ยิงกันไปเลยผมไปกินข้าวก่อน
ผมฆ่ามันเลย
เออคืออย่างน้อยก็ถ้ามันโดนแบนรับบ้านเราก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วไอ้เหี้ย
จริง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยว่าไม่ไม่ใช่ที่ว่ามันขายบ้านมึงมีโปรเหรอวะ
ว่าแล้วมันมัน
เออ
โอ้
ไข่แป๊บเดียวเองนะเว้ยเอาดีอ่ะ
มันไข่ดังก๊อกก๊อกก๊อกอ่ะ เฮ้ยแต่พี่ถ้า
แล้ว
ถ้ามันถ้ามันถ้ามัน
มันขายเร็วกว่านั้นมันมันไม่เอาไข่ควงดำมาห้าอันหรอกมั้ง
ไม่ไม่แน่วะเออ
อันเดียวก็พอแล้วอ่ะจริงๆอ่ะถ้ามันโปโปไข่อ่ะ
โอ้ย
เอามันเนียนไง
แก๊ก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 ไอ้เหี้ย
แม่กด
เอาเนียนไงทำเนียน
พยายามเนียนอยู่ตั้งนานไอ้เหี้ยตั้งแต่ไอ้อะไรวะ
ตั้งแต่ที่พี่โดนยิงหลังอ่ะใครโดนยิงหลังวะ
ตลาดละ เข้าใจแล้วว่าทำไมเข้าใจแล้วว่า
ตั้งแต่มันตั้งแต่มันยืนยิงอยู่ริมกำแพงบ้านมันที่มันดวลสไนกับผมอะพี่ที่มันยิงเข้าหัวผมกับไอเนแกนรัวๆอะ
ใช่ คือ
เออ
แบบโผล่ปุ๊บเข้าหัวโผล่เข้าหัว
มันมันพยายามเนียนตรงที่ว่ามันมันเห็นมาสังเกตว่ามันจะเล่นกับแพงสามเห็นปะกำแพง
ใช่
ใช่
สามมันมีรูแล้วอารมณ์อารมณ์คนแบบประมาณว่าเห็นรู้ว่ามึงอยู่ตรงไหนอ่ะก็อาศัยแบบรู เล็งผ่านรูเลยแหละแต่ว่าโปรโดนเข้าใจไหม
แต่จริงยิงทะลุ
ใช่เพราะว่าผมอะผมมาเล็งเดินอยู่ไกลๆอะแต่ผมโดนมันยิง
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนอีเหี้ยกูโด น
พยายามเนียน
พี่บอสต้องผม
ผมเล็งรูอะแต่ว่ามันไม่โผล่ผมโดนยิงผมก็งงเหมือนกันนะตอนไปชาร์จบ้านมันอะ
เอ้ยเห็นก็จวนตัวไงจังหวะนั้นอ่ะ
โดนตัวเออแบบของเยอะเต็มตัวไง
จังหวะจวนตัว
หิวไงโลภ
พี่ซิกเป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยแลกแลกแลกโอ้โหโดนยิงก่อน
โอ้กูตาย
ศพผมอยู่ไอ้โต๊ะกินข้าวอ่ะไม่หมายถึงไง
ทำไมต้องให้ผมแตก
โหตายคาโต๊ะเลยนี่หว่า
ผมแตกไม่ได้ดิตอนเนี้ยผมถือ Barrett มาผมต้องไม่แตก
อะไรวะ
ตายคาโต๊ะกินข้าวเลยนี่หว่า
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
นั่งนั่งอยู่
อ๋อ
ผมกำลังจุดไฟไงกำลังย่างเนื้ออยู่
เป้งไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอ็ม เค สิบแปดเม็ดเดียวอ่ะผมงงเลยมันไม่ยิงผมนะเว้ยมันมันยิงไม่โดนผมสักนัดอ่ะ
ไก่เหี้ยมันล็อกหัว
ผมผมเหลือกระสุนแค่สิบห้านัดนะพี่
ใช่มันล็อกหัวกูอ่ะมันจะโดนมึงยังไงอ่ะ
เออ
อยู่ไหนกันครับ
เออ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาศพให้ดูเอาศพให้ดู
รวมปูนพี่บอลเพียบเลย
วีโปจะเสือกเล่นโง่จริงๆเลยมึงเนี่ยควาย
ผมกำลังไล่ล่าพวกมันอยู่
ว่าแล้ว
เนี่ยเนี่ยดูดู
ว่าแล้วธุรกิจมันแปลกๆไอ้เหี้ย
ดูดูในห้องคุยในนี้เลยนะกำลังผมอ่ะกำลังย่างเนื้ออยู่ดีก็ล่วง
เยียเยียแตก
อยู่ดีๆก็แห้งไอ้เหี้ย
โคตรรั่ว
โอ๊ย fame point มันขึ้นที่หนึ่งเลยนี่หว่า
ฮะ อันนี้เมนซ่อนเลย
ได้ไงสิบสามล้านอ่ะมาจากไหนอ่ะ
ยัง ไอไอคิวล่าเนี่ยสงสัยไอคิวล่าอีกตัวหนึ่งไอตัวเนี้ย ไอคิวล่าเนี่ย แบบเก่งเก่งเก่งเวอร์เวอร์แต่ยังจับไม่ได้
โปยกตี้มั้งจะโปน
ชอบชอบเล่น snipe ชอบเล่น
แตกอีกหนึ่งพี่บอล
Barrett ไอเหี้ยคิวล่าเนี่ย
ไงบ่ในตึกเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แต่แต่มันโง่นะมันมันปั่นจักรยานมาหาเราอ่ะ
มันโดนมันโดนสไนยิงมา
เอาปล่อยไก่ไง
แตกสอง
ตรงไหน
ที่เดิมเลยซอยเดิม
ก่อนเลย ผมว่ามันก็ตกใจกันแหละ
มันขึ้นบันไดมันขึ้นบันได
ว่ามันฆ่าได้ยังไงอ่ะ
สไน บนหัวผมไหมวะพี่บอล
พี่ว่ามันตกใจไหมพี่กอง
แล้วเกิดมันเกิดเหตุแบบเอาแบบเอาแบบแบบ อันหนึ่งในล้านเลยนะเกิดแม่งแบบไอ้เหี้ยแล้วกระสุนมันพลาดแบบทะลุไปโดนจริงๆนี่เป็นยังไง
เออไอ้เหี้ยผมโดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยปืนไม่ใส่แม็ก
ไอ้เหตุอารมณ์แบบเหตุบังเอิญ
เจ็บหนักพี่บอลเจ็บหนัก
เออแบบ จะยิงยิงพลาดไปโดน
แตก
ไอ้เหี้ยทำไงอะพี่เม็ดเดียวแตกอะ
เอาแบบหนึ่ง
ตายตายตาย
หนึ่งในล้านอย่างเงี้ย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
หมุนหนึ่งศูนย์
โคตรเฮียเลย
มันมาอีกแล้ว แบบแม่ผมได้พักเลยอ่ะ มันขึ้นทางเดิมเลย
แล้วแผนแผนวันนี้ว่าไงอ่ะ
ไม่ทำอะไรครับยิง
บ้านจีนไม่มีก็ไปเลนนู่นเลย พี่ตีว่าไงพี่
ถ้างั้นถ้างั้นก็ถ้าคนไขมาก็ไปลงบล็อกแล้วกันนะ
วันวันนี้น่าจะไม่เลทอ่ะยิงยิงเล่นกันอยู่นี่นะ
เออ
เยอะแยะ
นี่
คนไข
เยอะ
นี่เลย
เยอะเยอะเยอะ จีนแตกสองโอ้โหสามตัวพี่บอลลุมผม
เยอะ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 
ทางบ้านเราอ่ะบ้านไหนบ้านบ้านเก่าที่โดนเลดเมื่อวานอ่ะ มันอยู่ทางประตูหน้าของ factory ประตูทางเข้า
มันจะ raid บ้านเราใช่ไหมเนี่ย
จัมโบ้ว่าไงจัมโบ้ไง
เนี่ยเนี่ยผมวิ่งเข้าชาร์จที่เดิมอยู่
พี่ไว้พี่
มันยิงมันยิงกับใครอยู่ไม่รู้
อยู่นี่ไหม
อะไรนะ
อุ้ยไอ้เหี้ย
เปล่า
อีกสิงแตก
นี่หมายถึงอยู่ไหนอ่ะ
โดนดักว่ะพี่บอล โอ้โหเยอะไปไหนวะเนี่ยเสียงปืนทุกทิศทุกทิศทุก
โคตรเยอะอ่ะ
ใครมาตายแถวบ้านวะ บ้านใหม่
ตายตรงไหน
บูมบ็อกตาย
ผมตายผมตาย ตรงไหน
ตายสอง
ตัวดำ
คิงแบงค์
ตายคู่ป่ะพี่
ใช่
ต้องชาร์จตึกผมไม่มีเกาะ
เนี่ยมันอยู่ตึกผมเนี่ย
เนี่ยตึกนี้เลยตึกนี้แหละประมาณตัวสองตัวเท่านี้
แตกหนึ่งหัว มีอีกมีอีกมีอีกข้างบนข้างบนบนหัว มาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยมันเล็งรออยู่นะยิงรูดไปเลย
รูดไปเลยเหรอ
เออรูดไปเลย
ไม่หันไม่สุดหันไม่สุดไอ้
บอกแล้วรูดไปเลย แตกจีนแตกจีนแตก ไม่ไม่ไม่มันหวานตาย บอกแล้วมีตัวหน้าออม
กินกินเลสอะไรใครวะเนี่ยถูกเตียงละ
แผนเดิมละ
เจ็บหนักเจ็บหนักออมมันเจ็บหนัก ตายคิงแบงค์
คิงแบงค์
นี่โดนเนรเทศออกมาข้างนอกกันหมดแล้วเหรอ
โอ้โหจะเหลือเลยล่ะพี่มันมากันโอ้โหอย่างเยอะ
ไหนมันมันยิงส้มตำตรงไหนวะเมื่อกี้
เอ่อป่า ทิศ W พี่
ที่ W หรือ E
ข้ามถนนไปที่ W มันชื่อบอมเบอร์บอมบ็อก
บอมบอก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 อ่ะ
สไนใช่ไหม
เฮ้ย
เอ้า เฮ้ยใครวะวันเกรเอ้ยนึกว่ายิงนีแกน นึกว่าชื่อนีแกนเห็นไม่ขึ้นชื่อ ใครรู้ใคร
อ๋อวันวันกาย
ขวามือพี่เนี่ย
ป่า W เหรอเดี๋ยววิ่งดู
สไนบนตึก
สไนวิ่งยิงยังไง
ป่าดับปิวไปวันเตียงมันอยู่นั่นเลยไอ้คิงแบงค์สองตัว สามตัวไอ้มิดคิงแบงค์บอก
โอ้โหไอ้ออมหน้าหงาย
<laughs>
จีนตายจีนตาย
ตัวใหญ่
อยู่ในตึกตัวเดียวอยู่ในตึกตัวเดียว
แตกสองเยอะ
อยู่ในอยู่ในตึกตัวนึงเหลืออยู่
ริมกำแพงด้านนอก
ฝั่งไหน
ฟูเกียร์เนี่ยที่ผมเลยฟังผมเลย
ก้องก้องก้องระวังนะมันมันมันแอบอยู่ในพุ่มใกล้ใกล้ใกล้ๆเนี่ย
ใกล้ไหน
ใกล้
ไปแล้ว
ๆจะมาเอาปืน
ไอ้เหี้ยยิงไม่ตายด้วยไอ้สัตว์
เรียกว่าปากหวาน
อุ้ย เหี้ยเอ้ยผมยิงมันไม่ตายว่ะ อึดเกินไอ้สัตว์อึดเกิน ตายหนึ่ง
ไม่มีใครอยู่บ้านเราปะบ้าน
ไอ้ที่หลามันไปไหนวะที่ยิงกูแถวเสาไฟนี่วะ
กูแล้วกู warp ออกข้างนอกไอสัตว์กูเข้าไปแล้วกู warp ออกมา เอากู warp อีกแล้ว
เหี้ยแตก
เด็กเตอร์แตกยังไง
โดนเตะยังเข้าไม่ได้เลยเนี่ย
เราวิ่งอยู่เนินหินใช่ปะ
ใช่ผมเองผมเอง ไอ้สามมิลแตกแล้วมันไปไหนอะ
จีนแตก ไอ้เริ่มลวนแล้วเริ่มลวนแล้วบอกเลยเริ่มลวนกันแล้ว
เทมโบยิงตรงไหน
ฮะเนี่ยดักทางขึ้นในนี้เลยตึกส้มมันเนี่ย
อ้าว ไว้หาย
มันมันตัวมันวัด ไอ้ที่แล้วมีคนมันยิงมาจากเมืองด้วย
ไอ้ตึกส้มยังมีตัวนะ เนี่ยจริงๆถ้าคนถ้าคนเรามีเยอะเข้าได้แล้วแหละ ชุดส้มไล่ตามอยู่กันเพน อุ้ยไอ้เหี้ยไม่หาย
ทีละเม็ดเดียวเลย
ตายสัตว์เหี้ย เหี้ยโคตรวาร์ปเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยวาร์ปจริงวาร์ปจริงอันนี้วาร์ปจริง วาร์ปเหี้ยเลย
โอ้พี่แค่ทะลุพุ่มทะลุต้นไม้ยังทะลุมาแล้ว
โอ้หกตัว เจ็ดตัวกระบอกนี้ยิงไป
นี่ทำอะไรกิน
คุ้มละคุ้มละ
โอ้ย
จะให้จะให้เอาใส่ก็ไม่ต้องใส่หรอกแค่นั้น
ปิดไฟหน่อย แสบตาวะ
ผมไม่ช้า
ไฟโคตรสว่างเลย ซื้อไฟอะไรมาวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงวิ่งมาหากูแล้วเฮ้ย
ฮัลโหลฝ่าย
เกิ
ฮัลโหลแมน
เกินไอ้เหี้ยแม่งมันวิ่งมาที่เตียงเลยฮัลโหล
ฮัลโหล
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 ฮัลโหล ฮัลโหล my baby ฮัลโหล
ฮัลโหล boxing boxing
你问我爱你有多深？
มันร้องเพลงให้ฟังว่ะ
我爱你
ฮัลโหล where where you from
几分？
where you from
你让一让我去看，月亮代表我的心。
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันดุต่อยผมว่ะ
深的一段情。Goodbye, sis man, I love you, my baby.
ผมมามือเปล่าเลย
เคนดรอปของ
อยู่ไหนกันเนี่ยสองคนเนี่ย
อยู่ผมอยู่ล่างเคนดรอปของเลย
แล้วพี่ตีอยู่ไหน
ผมอยู่โซนใน โซนบนเคน drop ของ
แล้วเคนดอกของ
นี่นี่
ด้วย
เจ็บหนัก
มันมีตั้งสามสามสี่เคนนั้นหมด
ผมรู้ศพมันไม่ได้ โซนล่างมันอยู่โซนล่าง ซิกแมนแตกแล้วเหรอ
ยัง แตก
แตกแล้วใช่ไหมใคร
ไอ้กันอะไรสักอย่าง
มันอยู่บนเคน drop ของเหรอ
ใช่ใช่
เดี๋ยวนะ วอร์ซอนมันเปลี่ยน
เคนในแตก
กระสุนพี่พี่กระสุนผม กระสุน กระสุนกระสุนอ่ะกระสุนกับแม็กหนึ่งแม็กอ่ะ พี่มุกมีบ่อ พี่พี่ทำเพื่ออะไรอ่ะพี่ทำเพื่ออะไรผมถามจริงนะพี่ทำเพื่ออะไรพี่ว่างเหรอพี่เหงาหรือไง พี่เหงาเหรอพี่พี่พี่ไม่มีอะไรทำเหรอพี่ พี่ไม่มีอะไรทำพี่ก็นะ โอ้ ไอพี่เหงาใช่ไหมผมพาไปยิงก็ได้พี่ไป เออพี่เครียดพี่เครียดพี่เอาแซ่มาสิ เนี่ยชอบตาดิบเนี่ยคนเนี้ย
เกมเลย
เอาหนักๆเลยพี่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 จัมโบ้พี่เอาพี่เอาพี่ไว้เลย เอาเลยพี่พี่ไว้พี่พี่เอาพี่จัมโบ้เลยพี่ไว้
จำไม่ได้